สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม 2 หน้า 21 และหน้า 22 นะคะ ทีนี้ในหน้า 21 ในข้อที่ 1 ใหญ่นะคะ จะต้องใช้เครื่องคิดเลข วันนี้คุณครูก็เลยจะมาสอนนักเรียนกดเครื่องคิดเลขเพื่อหาร้อยละและหาเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปกดเครื่องคิดเลขนะคะ เราจะต้องมารู้จักความหมายของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาร้อยละก่อนนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่ 1 นะคะร้อยละ20ของเงิน 80 บาท คิดเป็นเงินกี่บาท เราจะต้องเปลี่ยนคำว่าร้อยละนะคะ ให้เป็นตัวเลขค่ะ นั่นก็คือจะเปลี่ยนให้ร้อยละ20ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ร้อยละ20ก็จะเขียนในรูปเศษส่วนได้คือเศษ 20 ส่วน 100 นะคะ จากนั้นก็จะนำไปคูณกับ 80 พอนักเรียนเห็นประโยคสัญลักษณ์การหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์แบบนี้แล้วนะคะ จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคูณเศษส่วนนะคะ แล้วก็เป็นการหาคำตอบแบบบัญญัติไตรยางศ์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในบทนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการคูณและหาเศษส่วน หรือวิธีการตัดทอนนั่นเองค่ะ ใช้ได้ทั้ง2วิธีแล้วแต่นักเรียนถนัดวิธีไหนนะคะ จากนั้นเราก็จะไปหาคำตอบนะคะว่าร้อยละ20ของเงิน 80 บาทนั้นคิดเป็นกี่บาทค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือ 16 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบว่าร้อยละ20ของเงิน 80 บาท คิดเป็นเงิน 16 บาท ต่อไปเราจะมาหาคำตอบโดยการใช้เครื่องคิดเลขกันค่ะ ให้นักเรียนเตรียมเครื่องคิดเลขนะคะ ของผู้ปกครองก็ได้นะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่มีเครื่องคิดเลข นักเรียนสามารถใช้ เครื่องคิดเลขในโทรศัพท์มือถือได้ค่ะ เราจะพิจารณาจากโจทย์ปัญหานะคะ นั่นก็คือร้อยละ20ของเงิน 80 บาท คิดเป็นเงินกี่บาท อันดับแรกนะคะ เราจะกดตัวเลขแสดงจำนวนทั้งหมด นั่นก็คือกด 80 นะคะ จากนั้นกดเครื่องหมายคูณ 3 กดตัวเลขแสดงร้อยละ นั่นก็คือกด 20 ค่ะ เพราะว่าเป็นร้อยละ20 อันดับที่ 4 กดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ และอันดับสุดท้ายค่ะ อันดับที่ 5 กดเครื่องหมายเท่ากับ เราก็จะได้คำตอบออกมาเลยนะคะวิธีการกดเครื่องคิดเลขเพื่อหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ของแต่ละจำนวนนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ร้อยละ20ของเงิน 80 บาท วิธีการกดเครื่องคิดเลขนะคะ เราจะกดจำนวนทั้งหมดนะคะ นั่นก็คือเลข 80 ข้อ 2 กดเครื่องหมายคูณ จากนั้นกดตัวเลขแสดงร้อยละ นั่นก็คือร้อยละ20 เราก็จะกด 20 นะคะ จากนั้นเราจะกดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าร้อยละกับเปอร์เซ็นต์คือความหมายอันเดียวกันนะคะ เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะคะ นักเรียนลองหาในเครื่องคิดเลขของตัวเองนะคะ เครื่องคิดเลขของแต่ละคนจะอยู่ตำแหน่งที่ไม่ตรงกันนะคะ คุณครูจะกดเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ต้องกดเท่ากับนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเท่ากับ 16 นะคะ ได้คำตอบเท่ากันกับที่หาเมื่อกี้นะคะ วิธีการกดเครื่องคิดเลข 1 กดตัวเลขแสดงจำนวนทั้งหมด กดเครื่องหมายคูณ กดร้อยละ แล้วก็กดเปอร์เซ็นต์และเท่ากับค่ะ ทีนี้เรามาลองกดเครื่องคิดเลขในหน้า 21 กันนะคะ ร้อยละ75 ของ 560 ร้อยละ75 ของ 560 นะคะ อันดับแรกให้นักเรียนกดจำนวนทั้งหมดนั่นก็คือ 560 จากนั้นให้นักเรียนกดเครื่องหมายคูณนะคะ ต่อไปกดจำนวนร้อยละค่ะ นั่นก็คือ 75 จากนั้นกดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าเราคิดการหาเปอร์เซ็นต์นะคะ กดเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เท่ากับ 420 นะคะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้ว ให้นักเรียนนำคำตอบมาเขียนลงในเครื่องคิดเลขนะคะ 420 แบบนี้ค่ะ ตัวโตๆนะคะ มาดูข้อที่ 3 นะคะ อีก1ข้อ อันดับแรกกดจำนวนทั้งหมดนะคะ นั่นก็คือ 1,720 ค่ะ จากนั้นให้กดเครื่องหมายคูณ ต่อไปกดตัวเลขที่อยู่หน้าเปอร์เซ็นต์นะคะ นั่นก็คือกด 24 ค่ะ จากนั้นกดสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์นะคะ กดเท่ากับค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 412.8 นะคะ ข้อ 2 กับข้อ 4 ให้นักเรียนลองกดเครื่องคิดเลขเองนะคะ ต่อไปข้อที่2ใหญ่ค่ะ บอกว่าให้แสดงวิธีทำ คำว่าแสดงวิธีทำคือถ้านักเรียนเขียนมาแค่ตอบแล้วเป็นตัวเลขมาแบบนี้ก็คือผิดเงื่อนไขนะคะ เพราะว่าให้แสดงวิธีทำค่ะ ไม่ได้ให้เติมคำตอบ แต่ข้อ1เนี่ยบอกว่าเติมคำตอบแบบนี้ค่ะ เติมคำตอบได้เลยนะคะ ตรงกับเงื่อนไขที่เขากำหนดมาให้ ส่วนข้อที่2ให้นักเรียนแสดงวิธีทำนะคะ คุณครูจะทำให้ดูนะคะ ทีละข้อนะคะ มาดูข้อที่1ค่ะ ร้อยละ59ของรถยนต์ 4,500 คัน คิดเป็นรถยนต์กี่คัน อันดับแรกวิธีทำนะคะ เราต้องเปลี่ยนร้อยละค่ะ ให้เป็นเศษส่วน เราจะเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนก็เพราะว่าเราจะนำมาคูณกันนะคะ เพื่อหาคำตอบ ร้อยละ59นะคะ ก็คือ59ส่วน100ร้อยละ59ก็คือเราทำให้เป็นเศษส่วนนะคะ ของก็คือคูณค่ะ 4,500 คันก็คือ 4,500 นำมาคูณได้เลยค่ะ คูณ 4,500 จากนั้นถ้านักเรียนตัดทอนได้นะคะ สามารถใช้วิธีการตัดทอนได้เลย เพราะว่าการตัดทอนจะช่วยให้เราคิดเลขที่น้อยลงนะคะ แต่ว่าถ้านักเรียนสับสนวิธีการตัดนักเรียนก็นำ 59 มาคูณ 4,500 และหารด้วย 100 นะคะ แต่ถ้าตัดทอนได้นะคะ ตัดทอนเลยค่ะ มีเลข0นะคะ สามารถตัดได้ค่ะ 0 ล่าง 1 ตัว 0 ข้างบน 1 ตัวนะคะ เหลือ 0 อีกค่ะ ข้างล่าง 1 ตัวและข้างบน 1 ตัวจาก 100 นะคะ ก็จะกลายเป็น 1 ค่ะ นั่นก็คือหารด้วย 1 เราก็ไม่ต้องนำมาหารแล้ว เพราะว่าหารด้วย 1 ก็จะได้ค่าเท่าเดิม จาก 4,500 นะคะ ก็จะกลายเป็น 45 ค่ะ สามารถลบลูกน้ำออกได้นะคะ ทีนี้เราก็นำ 59 มาคูณกับ 45 นะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาค่ะ5คูณ9ได้ 45 เขียน 5 ทด 4 5คูณ5ได้ 25 บวกอีก 4 เป็น 29 ต่อไปทดแล้วนะคะ ขีดทิ้ง เติม 0 1 ตัวค่ะ นำ 4 ไปคูณ 9 4 9 36 เขียน 6 ทด 3 4 5 20 บวกอีก 3 เป็น 23 แล้วก็นำ 2 บรรทัดที่คูณกันมาบวกกัน ได้ 2,655 คันค่ะ การตอบนะคะ นักเรียนนำคำตอบลงมาตอบได้เลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ ทำวิธีทำเหมือนกันเลยนะคะ ข้อ2 โจทย์ก็คือ 20% ของที่ดิน 1,425 ตารางวา คิดเป็นที่ดินกี่ตารางวา อันดับแรกนะคะ เราก็จะเปลี่ยนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้เป็นเศษส่วนค่ะ ในข้อนี้นะคะ ร้อยละ 20 หรือ 20% นะคะ อันเดียวกัน 20% ก็คือ 20 ส่วน 100 ค่ะ ของก็คือคูณนะคะ ตัวเลขนี้ก็นำมาคูณเหมือนเดิมนะคะ คูณตามปกติค่ะ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือ 20 ส่วน 100 คูณ 1,425 ค่ะ ตัดทอนได้ไหมคะนักเรียน ตัดทอนได้นะคะ 20 กับ 100 ค่ะ แม่ 20 หารได้ 20 1 20 นะคะ 20 คูณอะไรได้ 100 คะ 20 คูณ 5 นะคะ จากนั้นก็นำ 1,425 มาหารด้วย 5 ค่ะ ปิดทีละตัวนะคะ 5 คูณอะไรได้ผลคูณไม่เกิน 1 5 คูณ 0 นะคะ จากนั้นขยับค่ะ จาก 1 ขยับไปนะคะ กลายเป็น 14 ค่ะ 5 คูณอะไรได้ผลคูณไม่เกิน 14 คะ 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 คูณ 3 ได้ 15 เกินนะคะ เพราะฉะนั้นให้ 5 คูณ 2 ได้ 10 นำมาลบกันค่ะ 4 ลบ 0 เหลือ 4 1 ลบ 1 เหลือ 0 นะคะ จากนั้นดึงเลข 2 ลงมา กลายเป็น 42 5 คูณอะไรได้ไม่เกิน 42 5 คูณ 8 ได้ 40 ลบกันนะคะ ดึง 5 ลงมาค่ะ อยู่กับ 2 กลายเป็น 25 5 คูณอะไรได้ 25 5 คูณ 5 ได้ 25 พอดีนะคะ ลบกันเหลือ 0 หารลงตัวค่ะ ผลหารนี่ค่ะ 285 แสดงว่า 20% ของที่ดิน 1,425 ตารางวา คิดเป็น 285 ตารางวานะคะ ให้นักเรียนตอบเป็นเลขไทยค่ะ และขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ข้อ 2 เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราจะไปทำหน้า 22 กันค่ะ ข้อที่ 3 ให้นักเรียนทำเองนะคะ วิธีการทำก็จะเหมือนข้อ 1 กับข้อ 2 ค่ะ 75% ของระยะทาง 1,924 กิโลเมตร คิดเป็นระยะทางกี่กิโลเมตร ข้อนี้นักเรียนทำเองนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 โจทย์ข้อนี้คือ 12% ของเงิน 900 บาท มากกว่าหรือน้อยกว่า 15% ของเงิน 800 บาทอยู่เท่าใด แสดงว่าข้อนี้เราจะได้หาคำตอบประมาณ 2 รอบนะคะ รอบแรกก็คือหา 12% ของเงิน 900 และหา 15% ของเงิน 800 แล้วนำคำตอบของ 2 จำนวนนี้นะคะ มาเปรียบเทียบกันว่า 12% ของเงิน 900 เนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่า 15% ของเงิน 800 แล้วมากกว่าหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าใดอีกนะคะ ก็คือนำมาหาผลต่างนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 คุณครูจะทำให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นทำ3อย่างนะคะ 1 ก็คือหา 12% ของเงิน 900 2 หา 15% ของเงิน 800 แล้วก็ 3 หาผลต่างค่ะว่ามันมากกว่าหรือน้อยกว่ากันเท่าใดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะแบ่งช่องเป็น 3 ช่องนะคะ จะได้รู้ว่าทำอะไรก่อนนะคะ วิธีทำ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ จะหา 12% ของเงิน 900 บาทนะคะ เราก็จะเปลี่ยน 12% ให้เป็นเศษส่วนนะคะ นั่นก็คือ 12 ส่วน 100 ของก็คือคูณ 900 นะคะ มีเลข 0 ต่อท้ายแบบนี้สามารถตัดได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ ครบคู่กันเลยนะคะ ตัดได้ 1 2 1 2 นะคะ จาก 900 ก็จะเหลือ 9 นะคะ เพราะว่า 0 ตัดไปแล้ว จาก 100 ก็จะเหลือ 1 ค่ะ นักเรียนนำ 12 มาคูณ 9 นะคะ ได้เท่าไหร่ 12 คูณ 9 ได้ 108 ส่วนด้วย 1 ก็มีค่าเท่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น 12% ของเงิน 900 บาทก็คือ 108 บาทค่ะ ต่อไปขั้นที่ 2 นะคะ เราจะหา 15% ของเงิน 800 บาท ทำเหมือนกันเลยนะคะ ให้ 15% นะคะ กลายเป็นเศษส่วนค่ะ นั่นก็คือ 15 ส่วน 100 ของก็คือคูณนะคะ 800 ค่ะ ตัดสูตรได้เหมือนกันเลยนะคะ 2 ตัว 1 2 1 2 ค่ะ จาก 800 ก็จะเหลือ 8 นะคะ นำ 15 มาคูณ 8 ค่ะ ถ้าท่องสูตรคูณไม่ได้นะคะ สามารถตั้งคูณได้นะคะ ได้คำตอบแล้วค่ะ 15% ของเงิน 800 บาทก็คือ 120 บาทค่ะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ อันนี้ค่ะ มากกว่าหรือน้อยกว่าอันที่2คะ 108 บาทมากกว่าหรือน้อยกว่า 120 คะ คำตอบก็คือน้อยกว่านะคะ แล้วน้อยกว่าเท่าใดล่ะ น้อยกว่าเท่าไหร่เราก็นำตัวเลขมาลบกันเพื่อหาผลต่างนะคะ เอา 108 ตั้งไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้อยกว่า 120 เราก็จะนำ 120 เป็นตัวตั้งค่ะ น้อยกว่าเท่าไหร่เราก็นำ 120 มาลบ 108 ค่ะ เท่ากับกี่บาทนะคะ 120 ลบ 108 ก็จะน้อยกว่ากัน 12 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบน้อยกว่า 12 บาท ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ข้อที่ 4 เสร็จแล้วค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ นักเรียนทำเองนะคะ แต่ว่าคุณครูจะอธิบายให้ฟังว่าทำยังไงนะคะ ข้อที่ 5 ร้อยละ 35 ของนักเรียนชาย 240 คน กับร้อยละ 25 ของนักเรียนหญิง 336 คน เท่ากันหรือไม่ ถ้าไม่เท่ากัน มีจำนวนต่างกันกี่คน แสดงว่าข้อนี้อันดับแรกนะคะ นักเรียนคิดร้อยละ 35 ของนักเรียนชาย แล้วก็คิดร้อยละ 25 ของนักเรียนหญิง แล้วดูว่าจำนวนที่เราหาได้เท่ากันไหม ถ้าสมมติว่าหามาแล้วมีจำนวนเท่ากัน นักเรียนก็ตอบว่าเท่ากัน แต่ถ้าไม่เท่ากัน นักเรียนก็ตอบว่าไม่เท่ากัน แต่ต้องมีตอบด้วยนะคะว่าต่างกันกี่คน ถ้าไม่เท่ากันนักเรียนนำจำนวนที่หาได้มาลบกันนะคะ แล้วก็จะได้ผลต่างออกมาค่ะ ลงมือทำได้เลยนะคะ วันนี้ทำ2หน้าคือหน้า 21 และหน้า 22 ค่ะ ถ่ายรูปส่งงานเวลา 4 โมงเย็นนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อเขียนวันที่และถ่ายรูปให้เห็นเลขหน้าด้วยทุกครั้งนะคะ